สวัสดีครับอ่าเดี๋ยววันนี้เรามาส่งรถครับผมสามคันสามรายการโดยทีมงานขนส่งของเราครับผม นี่อาร์ม ขนส่งทั่วไทยเหมือนกันครับผมอ่าอันนี้สีหนุ่ม <laughs> ขนส่งทั่วไทยเหมือนกันครับผมอ่าเดี๋ยว เรามาดูกันว่าวันนี้สามคันนี้ส่งที่ไหนมั่ง อ่ะทีนี้เรา ครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากคันนี้ครับ หนุ่มขนส่งทั่วไทยอ้าวลุย
ไอ้ติดเครื่องเลยนะติดเลยนะ
อ่า ขึ้นเลยเด้อคันนี้ระยองครับผมแพ็คคู่ครับ คันนี้ระยอง ส่วนคันนี้
เย็นมาเดินขึ้นมาจะพี่ลุงเก็บผ้าให้
แปดริ้วครับผมฉะเชิงเทรา ครับ อะไรพี่โลก
มาเดินขึ้นจะพี่รถก็ขาตัวนะ
ครับรถทีมงานขนส่งเรา พร้อมแล้วครับ ระยองกับเชียงรายครับผม แปดริ้วระยองเชียงราย คันนี้ระยองอำเภอแกลงครับผม อ่า ส่วนคันนี้เชียงรายครับ เชียงรายอำเภออะไรวะ ไม่ได้ส่งตำแหน่งให้สักคนเลย เออเขาส่งมาหมดละ ครับผม การทำงานต้องทำเป็นทีมครับถึงจะสนุกครับผมทำคนเดียวไม่ได้ครับ
เบา นานเบา
อ๋อไม่เบาแล้ว ครับผม
เฮ้ยเฮ้ยจะบอกเฮ้ย เฮ้ยจะบอก
เฮ้ยคือเลยวะ คืออะไรวะ อ่าขึ้นคันนี้ก่อนครับผมระยองอำเภอแกลง
แต่เป็นทางนะ เริ่มเลย เอา เดี๋ยว
นบ เฮ้ยอาม
ลองเทสลองเกียร์
ครับผมอันนี้ วาย เอ็ม ครับผมพันสาม อันนี้เชียงรายครับผม อ่าก็วันเดียวเราส่งสามคันครับผม ครับผมขอบพระคุณลูกค้าครับผมไว้วางใจเราครับผม อ่าดูทาง เฟซบุ๊ก ก็โอนมาจำมาเลยครับผมสอบถามกันได้ครับว่าเครื่องเกียร์เป็นยังไงน้ำดันไหม เครื่องมีไอไหมโทรถามกันครับผมดีเราก็ว่าดีครับไม่ดีเราก็ว่าไม่ดีครับผม นี่ครับ ด่วนด่วนด่วน
เฮ้ย
ลูกค้าบอก
เดือนอีกแล้ว ตาม
อ่า
เดือนอีกแล้ว
มีแปดริ้วครับฉะเชิงเทรามิซูบิชิ ครับผม ดีพันห้าครับผมอ่า นี่ก็จัดไป ระยองครับ อำเภอแกลง ครับผม นี่ครับจัดไปสามคันครับวันนี้ อ่าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาตามเบอร์ครับผมศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด สี่ เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ครับผมช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์ครับ รถเรายังเหลือเยอะครับผม รถเราจะมาเรื่อยๆครับอย่างน้อยๆที่ร้านมาไม่ต่ำกว่า สี่สิบห้าสิบ คันครับผม อันนี้ก็จะสภาพดีหน่อยครับผมสภาพปานกลางก็อยู่หลังบ้านครับ นี่ครับชื่อร้าน ครับผมอ่าครับผมกับทีมงานขนส่งช่างรวงครับผมเกษตรแทรกเตอร์ กับคลิปส่งรถครับผม อ่าเบอร์โทรติดต่อศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด สี่ เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์นะครับพิกัดร้านบ้านวงดงน้อยอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาครับผม อ่ากับคลิปส่งรถลูกค้าก็ กันเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ไว้วางใจเรานะครับผม